ถ้าจัดจานดีๆสวยๆเนี่ยขายมีราคานะครับ สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาผม เฮ้ยไม่แบบหมดแล้วอ่ะมันหมดยุคของมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมต้องเป็นอย่างอื่นแทนแล้วนะ วันนี้ก็มาทำเมนูที่เรียกว่าต่อยอดจากแห้กึ๋นครั้งที่แล้ว เป็นปีกไก่ยัดไส้กุ้งนะครับจริงๆอ่ะวิธีการทำไส้เนี่ยคล้ายๆกับทำแห้กึ๋นเลย แต่วันนี้ก็ทำให้ดูแบบง่ายๆแล้วกันนะมามาดูทำอะไรบ้าง มาครับ คือจริงๆเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ยเหมือนที่ทำกุ้งที่ทำแห้กึ๋นเลยอธิบายให้ฟังอีกรอบแล้วกันเผื่อใครที่ไม่ขี้เกียจย้อนกลับไปดูนะกุ้งเนี่ย ผ่าหลังเอาเส้นดำออกแกะเปลือกให้หมดแล้วก็เอาไปล้างกับเบกกิ้งโซดาแล้วก็แป้งมันฮ่องกงมาพันมันพันล้างล้างล้างแล้วก็ล้างออก หมักแป๊บนึงแล้วก็ล้างออกนะแล้วก็ได้ตัวนี้มาเสร็จแล้วเดี๋ยวเอากุ้งไปปั่นมันหมูไปปั่นแล้วก็มาปรุงรส เดี๋ยวลงเครื่องปรุงไปให้ นะ ทีนี้ไอ้ที่ยากนี่คือปีกไก่ ปีกไก่ยัดไส้ไงทำยังไงใช่ไหมมา จริงๆก็เมื่อก่อนทำอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไปดูคลิปของเชฟป้อม เชฟ <laughs> กระทะเหล็กก็เลยวันนี้ทำแบบเชฟป้อมดีกว่า โอเคครับยากตรงไหนใช่ไหมอ่ะตรงนี้ต้องใช้วิธีการที่มันแบบซับซ้อนนิดนึงมามาทำให้ดูว่าเป็นยังไงมาดูเลยไก่นี่นะมาเลย เอาตรงปลายออกก่อนอ่ามันไม่สวยแล้วก็มันจะได้ตั้งได้ด้วยตอนที่เราเลาะ รูดลงมาก่อนถอกมันลงมาถอกมันลงมาเออถอกนี่คุ้นๆไหม แล้วเห็นอะไรล้างอยู่คุณก็ตัดให้หมดนะครับ ใช้โต้ก็ได้ผมว่าเห็นอะไรล้างอยู่ก็ตัดให้หมด อ่าถ้าคุณมีมีดเล็กก็ใช้มีดเล็กดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะอันตรายต่อมือคุณ แล้วถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรล้างเนี่ย ก็ตั้งแล้วก็ลูด ตั้งแล้วลูด แล้วก็ได้อย่างนี้ อ่าพอได้อย่างนี้ปุ๊บเห็นป่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็หักกระดูกเลย หักกระดูกมัน เดี๋ยวจะตัดก็ได้แล้วแต่แต่หักก็ได้ มาครับนี่อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะก็จะได้อย่างนี้มาใช่ไหมแต่เวลาคุณหมักใช่ไหม ถ้าเกิดหมักอย่างนี้มันก็จะเข้าแต่หนังคุณก็ กลับลำมันก่อน ก็เหมือนที่คุณทำมาเมื่อกี้นะกลับลำมันก่อนเราจะได้หมักเนี่ย มันจะได้ อร่อยข้างในด้วยใช่ไหม หมักพวกนี้ไม่ต้องใส่เยอะ คุณก็ใส่เกลือไป เกลือพริกไทยแค่นั้นเอง แล้วก็อะไรรู้กันอยู่แล้ว <laughs> ชูรสนั่นเองนะครับผมอ่าใส่เกลือไปใส่พริกไทยไป ชูรสนี่ <laughs> ผมคงซื้อมาใช้ซะหน่อย ใส่ไปเลยครับ <laughs> อ่าเด้งมาเลย เอานิดนึงนะ แล้วก็พริกไทย แค่นี้เองหมักให้มีรสชาติแบบเบาๆไปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นนี่ก็คือไส้มันนะ แค่นั้นเองนะครับหมักไปโอเค กุ้งเนี่ยนะสมมุติว่าผมบอกให้คุณปั่นใช่ไหม ปั่นแล้วก็ไปนวดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยพี่ ที่บ้านหนูนี่ไม่มีเครื่องปั่นเลยที่บ้านผมไม่มีเครื่องปั่นเลยก็ใช้วิธีเก่าๆได้ก็คือการทุบมันนะมาทำยังไงมาดูเนี่ยคุณก็เอามาเนี่ยตรงนี้หมักมาเรียบร้อยคุณก็ตี ใช่ไหม คุณก็เอามาตีเลย อ่าคือตีเนี่ยทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยหนึ่งก็คือบดง่ายสองก็คือมันจะเด้งนะ อ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะหั่นง่ายหน่อย คุณก็ตีไปเลยถ้าเกิดคุณไม่มี เขาเรียกว่าคุณไม่มีเครื่องบดใช่ไหมคุณก็มาสับ อ่า แล้วก็คุณก็ค่อยเอาไปนวดแค่นั้นเองเห็นปะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเพราะกุ้งตัวกุ้งเองเนี่ยเวลาตีปุ๊บมันก็จะละเอียดอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมขี้เกียจ มีเนี่ยสามร้อยกว่าบาทผมซื้อมาผมก็ขออนุญาตใช้แล้วกันใครไม่มีก็บดตรงนี้ได้เลยนะ โอเคไหม รู้เรื่องไปเดี๋ยวผมปั่นกุ้งก่อน มาเนี่ยปั่นเสร็จก็เป็นอย่างนี้ ง่ายๆใช่ไหม เห็นปะ ตัวกุ้งก็จะเนียนเลยอ่า เราก็ซื้อเครื่องทุ่นแรงนะครับเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ แล้วก็ใส่ไว้ อ่าผมลืมบอกนะกุ้งผมใช้ประมาณโลนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวผสมมันหมูไปสักสองร้อยกรัมเพื่อความนุ่มนวลเด้งดึงนะ มันหมูอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับสูตรนี้ก็ใช้สูตรเดียวกับแฮกกึ่นได้เลยคุณก็ไปเอาแต่นี้ก็ทำให้ดูนะเวลาทำพอชั่นเล็กทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ทำให้ดูนะดูดิ กุ้งนี่คือเด้งกึดนะ เป็นเหมือนพิซซ่าเลยนะ อ่า มา เดี๋ยวเราก็ เพิ่มเติมก็คือนี่เห็นปะ ผมอยากให้ไส้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นผมทำยังไง นี่เลย กุ้ง ใช่ไหมเราไม่ต้องไปปั่น เราหั่นนี้เลยครึ่งตัวเราผสมไปกับไส้ เวลาคุณกินใช่ไหมคุณก็ได้เหมือนสัมผัส นะสัมผัสแล้วเป็นเนื้อกุ้งเต็มๆด้วยเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงก็คือจากโลเมื่อกี้แหละผมแบ่งออกมานิดหน่อย แล้วเดี๋ยวแต่เราแล้วเดี๋ยวเราตีรวมกันเลย นะเพิ่มมูลค่ามานิดนึง นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตีกันเลยป่ะ มาครับเนี่ยก็ใส่มันหมูใส่กุ้งใส่อะไรทีเนี้ยวันนี้ไม่มีเครื่องตีหรอก เราจะนวดเอานะ เครื่องปรุง ใส่น้อยมาก ถ้าตามปริมาณเดี๋ยวผมส่งลงให้แล้วกันนะแต่เวลาผมทำพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ชั่งหรอกผมกะเอาแต่มันก็มีสูตรสำเร็จที่มันที่ทำให้มันอร่อยนะ เดี๋ยวผมค่อยลงให้นะ เกลือ น้ำตาล อืมกะเอา ชูรสขาดไม่ได้ <laughs> ใส่ทุกอย่างใส่ไปเลย อ่ารสฮ่องกง พริกไทยใส่ไป ตัวของผงฟู นะครับ ใส่ไป นะเดี๋ยวปริมาณผมบอกให้นะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วก็ตัวของอันนี้แป้งมันฮ่องกงนะใส่ไปหน่อย คือพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะ นะ น้ำมันงากับไข่ขาวค่อยๆใส่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ กำลังคิดว่าลืมอะไรหรือเปล่า <laughs> น้ำมันงาไข่ขาวค่อยๆใส่มาเดี๋ยวเรานวดก่อน นวดรวมกันเลย อ่าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ นวดเลย ตี อ่า คิดคิดซะว่ากำลังทำไอ้นี่อยู่ ทอดมันปลากาย นี่อ่าสมมติว่าเฮ้ยพี่คะหนูขี้เกียจตวงผมขี้เกียจตวงครับผมอยากรู้รสชาติ คุณก็ไปเวฟนิดนึงกินก่อนก่อนที่จะใส่ยัดไส้เข้าไปจะให้รู้รสชาติเป็นยังไงนะ บางที ทำกินบ้านๆก็ขี้เกียจจะนั่งวัดนั่งตวงก็ใช้วิธีบ้านๆครับชิมเอา เนี่ยไม่ก็เนี่ยหยอดน้ำมันทอดกินเลยดูว่ารสชาติเป็นไง นะ ไป เดี๋ยวผมนวดอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกัน อ่า มาครับ พอเรา ตีจนเด้งนะ พูดว่าเราตีจนเด้งก็ละอายปากนะให้ให้ให้ทีมงานตี <laughs> นะอะไรเรานะมา แล้วเราก็ยัดไส้เลยนี่ ที่เราหมักไว้แล้วใช่ไหม ยัดไส้ก็คุณคิดซะว่าคุณทำเหมือน ขนมจีบนะใหญ่เข้าไปรู คุณก็เอาเลยจริงต้องมีถ้าเกิดเอามือจุ่มน้ำหน่อยนะมันจะไม่ติดมือนะ รู้ดีชั่วรู้หมดนะไม่ค่อยทำกันนะ มาเอามือจุ่มน้ำนิดนึงแล้วก็มันก็จะไม่ติดมือนะดูนะ นิดเดียวพอนะไว้ เอาจะเลยมา คุณก็ยัดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเราเด้งอยู่แล้วมันตะกี้
อย่าเด้งดิ
เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผงฟูมันเยอะอ่ามันก็เด้งอยู่แล้วนะ ผมก็ยัดยัดเข้าไปนะครับ อ่า อันนี้เองเพิ่มมูลค่ามหาศาลผมบอกเลย นะยัดเข้าไปอ่า มาครับแล้วพอเรายัดเสร็จนะ ก็เพิ่มความคริสปี้เข้าไปหน่อย ก็เลยคลุกแป้ง แป้งมันฮ่องกงนะบางๆอย่างนี้นะ อ่า บางๆแล้วก็ ลงไปทอดได้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนทอดกันเลยดีกว่าไปครับ มาครับแล้วเราก็คลุกแป้งมันฮ่องกงเสร็จเรียบร้อยเราก็ทอดไปเลย โอ้โห เป็นไง น่ากินมากนี่ขนาดยังไม่ทอดผมยังแบบรู้สึกได้เลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ่ะ น่ากินสุดๆเลยนะ ทอดไปเลยนะครับ ไป อ่าไหวเปล่า ทอดเยอะเกินอมน้ำมันอีกนะไม่เป็นไร มาครับดูดิโอ้โหเป็นไง แมงพองเป็นโอ้โหเหมือนหัวไอติมเลยดูดิ <laughs> เออเรียกตั้งชื่อมันดีกว่าว่าไก่หัวโปกไก่หัวโปก <laughs> ดูดิ คือทอดมันไอตัวของกุ้งที่เราทำนะมันมันจะพองนะมันเหมือนแห้เกิดเราอะดูดิ น่ากินมากอะตอนเนี้ยอยากกินแล้วเนี่ย แต่คือคุณเห็นเฮ้ยพี่แล้วทำไมมันขาวจังเลยคือแป้งมันฮ่องกงเนี่ยนะ เวลาเราชุบแป้งเนี่ยมันจะสีมันจะออกอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ออกเหลืองนะมันไม่เหมือนแป้งทอดกรอบอะเนาะ แต่สีอย่างงี้มันก็ดูดีนะมันก็จะเป็นแบบสไตล์จีนๆหน่อยนะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราก็ทอดไปถ้าเรารู้สึกว่าสุกแล้วก็ขึ้น ถ้ารอให้เหลืองว่าไหม้แน่ <laughs> ไปครับแต่แป๊บนึงก็ขึ้นได้ละ ง่ายๆเป็นไง นี่ทำขายเลยเนี่ยคุณทำไปเพิ่มเมนูที่ร้านได้เลย นี่เร่งไฟอะนะจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ ไป เรียบร้อยโอ้โหเป็นไง มันเร่งเท่งเลยเนี่ยบวมขนาดนี้นะไปครับจัดจานกัน และแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ครับดูดิโอ้โห น่ากินมากดูดิ คุณดูดิปีกไก่ธรรมดานะมันกลายเป็นว่า พองใหญ่มาเร่งเท่งนะ แล้วไส้กุ้งเข้าไปนะโอ้โห โอ้โหผมขอกัดเลยได้ไหมผมกลัวจะลวกปากตอนนี้ไม่ใช่หรอก มาเดี๋ยวลองจิ้มนี่นะ จิ้มน้ำจิ้มไก่นะ อ่าดู ปั๊บ ผมว่าคำแรกไม่น่าเจอไก่ใหญ่มาก เฮ้ย มาแล้วทั้งคลิปเพิ่งมานะครับมากินเลยครับ ร้อน ลูกชิ้นกุ้งเยาวราชชัดๆโอ้โหดูดิ กุ้งเป็นตัวตัวนะรสชาติอร่อยมาก ตอนนี้มันหอมกุ้งนะ รสชาติเหมือนแห้งกึ่นเลย <laughs> เดี๋ยวเราอยากจะกัดให้โดนไก่ได้นะมาครับ น้ำจิ้มอีกนิดนึง ตอนนี้จะกัดให้โดนไก่นะ ไปครับ นี่กัดให้เต็มไปเลยดีกว่านะไปครับ อร่อยมาก คือรสชาติกุ้งอ่ะ มันเหมือนทอดมันเหมือนลูกชิ้นกุ้งดีๆนะ แล้วก็สวมกับไก่ ไก่ <laughs> ไก่ที่มันเค็มๆหน่อยนะ หนังกรอบๆ อร่อยมาก กินต่อไปยังอร่อย ตรงนี้ก็แทะได้อีก เป็นกับแก้ม <laughs> เป็นไง อร่อยมากเลยอ่ะ คุณดูดิ คุณไปทำขายเลยนะเนี่ย สร้างมูลค่ามหาศาลนะคุณดูดิ แม่งเหมือนไก่กระโปกอ่ะ นะ อร่อยจริง แต่ว่านะ กรดยูริกผมสูง <laughs> ผมชิมให้ดูเป็นเฉยๆนะ <laughs> ไม่ใช่พรุ่งนี้ตื่นมาเดินไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้นะ มา นี่เป็นแบบเขาเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพนะ คุณก็ลองไปทำดู อาจจะทำยุ่งยากหน่อย แต่ว่าถามว่าถ้าจัดจานดีๆสวยๆเนี่ย ขายมีราคานะครับ หกชิ้นเนี่ยผมว่าสองร้อยก็ไม่มีใครโกรธนะ มีทั้งกุ้งมีทั้งไก่นะ ยัดไส้อีกใช่ไหม ไปครับ อ่า เหมือนเดิม กินอะไรก็ต้องตบท้ายด้วยเก๊กฮวยเย็นๆ เก๊กฮวยนะ ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ คุณอย่ามาจับผมนะ เออ อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆ ก็ลองทำดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ